อันดับแรกเลยคุณต้องกล้าตัดสินใจค่ะ กล้าตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำ นะคะ เป็นการสร้างคุณค่าให้กับเราแล้วก็เพื่อคนอื่นนะคะ ตรงนี้ บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร ตัวเอง เก่งด้านไหน ตัวเองชำนาญเรื่องอะไร เพราะฉะนั้นคุณอาจจะลองหลาย ๆ เรื่อง แต่ว่า อย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะเหมือนกับว่าบางทีเราอาจจะยังไม่รู้ตัวเองอะค่ะยังไม่รู้ตัวเองเพราะว่าเหมือนเราชอบ1 2 3 4แต่พอเราลองทำหลาย ๆ อย่างเราจะคัดตัดไอ้ที่มันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ออกไปสุดท้ายมันก็จะเหลืออย่างหนึ่งที่เราคิดว่าเรารู้เราชำนาญแล้วเราชอบเรารักเราสักวันหนึ่งเราจะรู้ว่าเราตัวเราเองอะจะชอบอะไรเป็นนั้นเป็นแบบมากที่สุดอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนแรกแต่ แรกๆเลยอะเราอาจจะยัง แบบยังไม่รู้ตัวเองเอาพูดอย่างนี้ยังถ้าเราอยากเปลี่ยนตัวเราเปลี่ยนชีวิตเราให้มันดีขึ้นเราก็ต้องกล้าเปลี่ยนแปลงตัวเองในทางที่มันดีขึ้นนะคะสมัยนี้ บางปัจจัยบางอย่างเนี่ยเราสามารถที่จะ ควบคุมได้ แต่ปัจจัยบางอย่างเราไม่สามารถควบคุมได้เลยอย่างปัจจัยภายนอกอย่างเช่นทุกวันนี้ที่โลกเราประสบปัญหาโควิด -19 ถูกไหมคะ คนที่ทำออฟไลน์อย่างเดียวนี่เดี๋ยวนี้หันมาทำออนไลน์กันมากขึ้นคือเหมือนกับว่าบางคนมีร้านอยู่แล้วมีบริษัทอยู่แล้วก็นำบริษัทนำหน้าร้านตัวเองตรงนั้นเข้ามาสู่โลกออนไลน์ โลกออนไลน์ของเราทุกวันนี้ไม่มีขีดจำกัดค่ะขอให้ทำงานออนไลน์เนี่ยมันดีตรงที่ว่าเราสามารถ มีอิสระในการใช้ชีวิตเหมือนบางทีเราไปทำงานด้วยแล้วเราก็ได้เที่ยวด้วยอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น การนำตัวเองออกมาสู่โลกออนไลน์เนี่ยแนะนำเลยนะคะหรือว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะแชร์ออกไปแบ่งปันออกไปแล้วมันไปตรงกับปัญหาของใครบางคนที่เขาอาจจะมีปัญหาของเราที่เราเคยประสบพบเจอมาเราอาจจะเป็น เหมือนกับว่าเป็น แรงบันดาลใจให้เขานำสาระดีๆตรงนั้นไปแก้ปัญหากับของเขาได้นะคะเพราะฉะนั้นมั่นใจที่จะออกมาสู่โลกออนไลน์นะคะไม่ต้องไปกลัวอะไรทั้งสิ้นค่ะคือ เรามีจุดยืนเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนเรามีโฟกัสที่แน่นอน อุปสรรคต่างๆมันก็จะหลีกทางให้เราเองค่ะไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดลองนำไปปรับใช้ดูนะคะอันดับแรกเลยคือคุณต้องกล้าตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำแค่นั้นมันไม่มีใครที่จะ perfect ตั้งแต่วันแรกนะคะโอเค